ออกกำลังกายยามเย็น ลดหุ่น วันนี้เราถ่าย2คลิปแล้วนะคะ คลิปแรกคือคลิปขึ้นต้นมะม่วง น้องก็อยากออกด้วย 2รอบแล้วครับ เขาบอกว่าจะเปิดเทอมแล้วเขาขอฟิตหุ่นหน่อย เผื่อจะได้ผอมๆลง ตอนนี้ที่บ้านอากาศดีมาก เวลาก็ 5:30 อาม เอาคนวิ่งเหนื่อยแล้ว ไหวไหมน่ะ ไม่ไหวชูแขนขึ้น อามรถมาหลบรถหน่อยเร็ว หลบรถก่อน <laughs> หลบรถก่อน พักก่อนไหม ไหวไหม ไม่ไหว มองกล้องสิ อายเหรอ
ไม่
เขินเหรอ เขินทำไมอยู่กับแม่สองคน
ไม่ใช่
อามบ๊ายบายกล้องกันเร็ว
ลงมาแล้ว
ลมเย็นมากเลยดูสิน่ะ โอ้โห ลมแรงมาก
แม่ลองจับเสื้อเหรอแม่ลองจับเสื้อ
เย็นสบาย โอเค เสื้อเปียก
เสื้อเปียก
พี่อาร์กี่ขวบแล้วเนี่ย ขึ้นป.1 ยัง
ขึ้นแล้ว
เปิดเทอมวันที่เท่าไหร่
ไม่รู้
ไม่รู้ อยากไปโรงเรียนหรือยัง บ๊ายบายก่อนน้องอาร์ม มาบ๊ายบายกล้องกันเร็ว
บาย